ด่วนครับข่าวด่วนนะครับ ข่าวใหญ่นะครับ เดี่ยวดินแดงของขึ้นนะครับ วันนี้ครับเดี่ยวดินแดงนะครับ จะมาเล่านิทานให้กับเราฟัง FC ครับ วันนี้นะครับ นิทานนะครับ วันนี้มันครับ เดี๋ยวเรามาฟังเดี่ยวดินแดงครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ อีดำนะครับ ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพาดพิงถึงเดี่ยวดินแดงนะ FC ครับในนิทานเรื่องนี้ครับอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ หรือสิ่งที่พี่เดี่ยวพูดต่อไปนี้นะครับ FC นะครับ ย้ำเสมอครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ อย่าคอมเมนต์นะครับ ชื่อคนที่สามนะทีเนาะนะครับ วันนี้ครับเดี่ยวดินแดงขอเปิดใจนะครับ ที่นี่ที่แรก นะครับ งานข้าวอีดำครับนะครับ เดี๋ยวเรา มาคุยกับพี่เดี่ยวสิครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดี่ยวดินแดงครับตอนนี้อยู่กับรายการนะครับ เล่านิทานกับเดี่ยวดินแดงนะครับ <laughs> พี่เดี่ยว
โอ้
มาต่อ
ฟ้าผ่า
มาต่อมาต่อครับพี่ครับมาต่อนะครับนักย้ำนะครับว่าสิ่งที่พี่เดี่ยวพูดต่อไปนี้ นะครับ เป็นเพียงแค่นิทานใครเข้ามาอย่าพิมพ์ชื่อคนที่สามนะครับอย่าลืมครับว่าพี่เดี่ยวแกเล่านิทานนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครทุกคนนะครับ ส่วนใครจะดิ้นใครจะอะไรก็แล้วแต่ย้ำนะครับ นิทานอ่ะพี่เดี่ยวครับ มีอะไรจะระบายมีอะไรจะเปิดใจเปิดใจเลยครับ ถึงใครอีดงอีดำอะไรมีอะไรพูดเลยครับอ้าวเชิญ ให้พื้นที่ครับ
มันคิดแล้วมันเสียความรู้สึกเนาะที่สมัยก่อนแรกๆเราสงสารไงใช่ปะล่ะ
อ่า อ่า
เออตอนเขาเสียตุ๊กตาเนาะ
อ่า
เราก็สงสารเราก็เอาพูดตรงๆแล้วว่าเราคิดผิดนะ
อ่า
ใช่ไหมเราคิดผิดเราก็เลยคิดว่า
อ่า
เขาเป็นผู้เสียหายใช่ไหมล่ะเราก็เลยเอาเหรียญครุฑอะ
ได้ อ่า
เหรียญบาทอะนะ
อ่า
เหรียญบาทครุฑอะนะที่สมัยเก่าอะนะ
อ่าฮะ
แล้วก็องค์พญาครุฑหนึ่งองค์อ่ะเราไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเขาใช่ไหมล่ะตอนนั้นอ่ะนะตอนนั้นอ่ะนะ
อ่า อ่า ครับ
ทีนี้เราก็ถือโอกาสได้ถ่ายรูปกับเขาแหมถ้าเราไม่มีของให้เขาเขาก็คงไม่มาคุยกับเราไม่มาถ่ายรูปเขากับเราก็คนเขาเยอะนะใช่ไหมล่ะ
เรามัน อ่า
คนเขาเยอะน้ำท่าผมก็ไม่ได้กินอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไรก็วางอะไรตรงไหนเห็นพูดเรื่องน้ำเนี่ยหลายรอบแล้วผมฟังมานะ
อ่า
เห็นพูดเรื่องน้ำมาไอ้วันละพันกว่า2,000 กว่าไอ้ค่าน้ำอะไรเนี่ยผมไปผมไม่เห็นได้กินเลยใช่ไหมล่ะ เห็นพูดมาหลายครั้งแล้วไอ้เรื่องน้ำเนี่ยสงสัยจะติดหูแน่เลยหรือใครคงจะหรือเห็บหมา หมาคาบข่าวไปบอกเขาว่าผมพูดว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้
เออ อ่า
ฉันพูดตามตรงเลยนะฉันพูดกับคุณนาทีเลยว่าณตอนเนี้ยนะตั้งแต่ฉันรู้นิสัยและกำพืชมาเนี่ยนะฉันเกลียดแกมากที่สุดเลยรู้ว่า
อ่า
เกลียดโคตรเกลียดเลยนะพี่คุณนาทีผมเกลียดมากเลยเพราะอะไรเพราะไอ้มือขวา
เออ
ไอ้มือขวาเข่าเนี่ยมือขวาเข่าเนี่ยไอ้แอดมินเพจเนี่ยไอ้ 18มงกุฎตัวเนี้ย
เออ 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 เออ
ตัวเลวเลยเนี่ย
อืม
มันใส่ร้ายป้ายสีผมอ่ะจนผมต้องหมดอิสรภาพ6 เดือน28 วัน
กี่เดือนนะ
แล้วผมสู้6 เดือน28 วันนะครับที่ผมอยู่ในเรือนจำเนี่ย
โอ้อ่าอ่า
ที่มันกลั่นแกล้งผมต่างๆนานา3 ข้อหาเนี่ยนะ
อ่า
มันใส่ร้ายผมอ่ะ
เออ
เหมือนกันเลยเหมือนกันนิสัยสันดานเหมือนกันเลย
เดี๋ยว คนที่ใส่ร้ายนี่คือเป็นมือฝ่าของอีดำ
มือขวามันเลยอ่ะมือขวามันอ่ะมือขวามันเป็นแอดมินเพจมันอ่ะ
อ่า อ่า
ใส่ร้ายป้ายสีผมอ่ะผมถึงได้เกลียดมันไง
เออ
ผมถึงได้เกลียดมันไง
แล้ว
เข้าใจไหม
แล้ว แล้วติดกี่ปีติดกี่เดือนนะ
6 เดือน28 วันตีก็8 เดือนนะครับผมที่ผมสู้คดีมาจนชนะ3 ข้อหาที่พวกมันใส่ร้ายพวกมันน่ะพวกมันใส่ร้ายป้ายสีผม3
อ่า
ข้อหาจนศาลยกฟ้องหมด แล้วตอนนี้เป็นยังไงมือขวาของมันหนีหัวซุกหัวซุน
อ่า
ไม่รู้ตอนนี้สงสัยติดคุกไปแล้วมั้งครับหายหัวหายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลย
อ่า อืม
กล่าวหาผมว่าไปหลอกลวงคนนู้นหลอกลวงคนนี้
เออ
ทั้งที่ผมไม่ได้ทำผมถ้าคนเรานะถ้าทำผิด
เออ
เขาก็รับสารภาพแล้วแต่คนที่นั่งทำผิดอ่ะพี่
ถูก ครับ
คุณที่คนมันทำผิดแต่มันเหลี่ยมมันเยอะอ่ะ
เออ
มันไม่รับสารภาพอ่ะ
เออ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่พอรู้ว่าจะจนตัวกลับไปรับสารภาพเพื่ออะไรเพื่อขอความเมตตาได้ลดหย่อนผ่อนโทษ
อุ๊ย
ขอโทษนะมันสายไปแล้วคนเราอ่ะ ถ้าทำผิดอ่ะมันต้องรับสารภาพแต่ทีแรก
ถูก
ไม่ใช่ตอแหลแบบนี้เข้าใจไหมยืดเยื้อหลอกลวงคนนู้นคนนี้ไปมาเพื่อให้คนสงสารน่ะ
เออ เออ
แล้วคุณพูดมาได้ไงว่าคุณไม่เคยบูลลี่ใครคุณไม่เคยด่าใคร
เออ
คนที่เขาเคยช่วยเหลือคุณน่ะคนที่เขา
เออ
เคย หน้ามืดตามัวไปช่วยเหลือเขาอะพอเขาไม่ช่วยปุ๊บ
เออ
คุณไปบูลลี่หน้าตาเขาคุณไม่ดูหนังหน้าตัวตาตัวเองเลยขอโทษนะถ้าไม่มีแอปนี่นะมันก็ผีตายซากเลยแหละที่อยู่หน้าโซเชียล
เออ
แล้วเมื่อวานเนี่ยผมไปออกความคิดเห็นเรื่อง ท่านทนายท่านหนึ่งนะ
เออเออเออ
ใช่ไหมล่ะ เขาก็คุยเรื่อง คดีดังอะวันที่13เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยไปคอมเมนต์ผมก็บอกว่า13มันนี่อีกไกลรอลุ้นวันที่7ดีว่าใช่ปะล่ะ
เออ
คนเราอะถ้าทำผิดอะมันรับสารภาพแต่ทีแรกแล้วไม่ต้องยืดเยื้อมาหรือว่าแบบหลอกลวงทำให้สงสารอะไรให้หาเงินอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหล วนอยู่ได้ไงเนี่ย ว่า
แม่พอรู้ว่าโจรตัวแม่ชิงรับสารภาพ
ยังกำลังเอารถจอดอยู่ว่า อ่ะเดี๋ยวพี่เดียวแป๊บนะ
ครับผม
อ่ะต่อยังไง
ก็นั่นแหละเมื่อวานเนี่ยผมไปคอมเมนต์
เออ
ช่องทนายท่านหนึ่งนะที่ท่านติดตามคดีอยู่นะ
เออ เออ
แล้วเสร็จแล้วผมก็บอกว่าไปคอมเมนต์ว่า13อีกยาวไกล
อืม
รอลุ้นวันที่7ดีกว่าครับ เอ้าวันที่7มีอะไรผมก็เลยบอกว่าพอดีเขาบุกรุกป่าใช่ไหม
เออ
คนเราอ่ะบุกรุกป่าหรือสวมสิทธิ์อะไรอันนี้ผมไม่รู้หรอกตามภาษาชาวบ้านก็คือบุกรุกแหละในเมื่อเจ้าของเขาไม่ทำแล้วคุณบุกรุกเข้าไปทำอ่ะ
เออ เออ
ใช่ไหมล่ะ แล้วคุณเอารถไถเข้าไปไถเอารถตักเข้าไปตักอย่างเงี้ยผมถามเลยหลักฐานก็มีเยอะแยะพอคุณจะโจรตัวพอคุณจะโจรตัวคุณไปชิงรับสารภาพคุณเก่งจริงคุณไปสู้คุณไม่สู้อ่ะคุณสู้สิ
<laughs>
คุณเก่งเขาต้องสู้อ่ะถูกไหมไอ้คำว่าบุกรุกกับสวมสิทธิ์เนี่ยผมว่าไม่เข้าใจหรอกแต่ภาษาชาวบ้านอ่ะก็คือบุกรุกอ่ะ
ถูก เออ
หรือพูดง่ายๆบุกรุกอ่ะถ้าคุณไม่บุกรุกอ่ะคุณเอารถไถเข้าไปทำไม
ถูก
ฮะหลักฐานคลิปมีเยอะแยะมีหมด ถูกป่ะ คุณจะซื้อจะขายคุณจะให้เป็นญาติกันอะไรกันอ่ะอันนี้ผมไม่รู้หรอกนะเพราะผมไม่ใช่คนแถวนั้น
ถูก เออ
แต่ที่ผมติดตามมาเนี่ยเพราะมันเป็นป่าเป็นป่าสงวนคำว่าป่าสงวนแล้วคุณเข้าไปทำเนี่ยถามว่าคุณบุกรุกไหมเอ้าคุณบุกรุกคุณต้องถือจอบเข้าไปดิใช่ไหมล่ะอันนี้คุณเล่นเอารถไถเข้าไปเอารถตักดินเข้าไปอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะ
เออ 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 เออ
แล้วคุณรู้ว่าคุณโจรตัวแล้วคุณไปชิงรับสารภาพเพื่อจะขอความเมตตาจากท่านประมุขเนี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่สั่งไอโฟนมันไม่ใช่
มันไม่ใช่คุณมาสร้างริ้วล้อเรียกความสงสารเพื่อให้คนนู้นสงสารให้คนนี้สงสารเพื่อให้เงินได้เงินได้เงินคุณนี่มันนิสัยและสันดานเสียหมดแล้ว
เออ เออ
ได้เงินมาฟรีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณก็แม่ฮะ
แล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี้ยไปบ้านเขาเล่าให้ฟังเลยไปบ้านเขาเป็นไงบ้างเมื่อก่อนเนี้ย
ก็ธรรมดาครับผมเราก็สงสารนะรู้สึกจะเหตุเกิดได้ไม่กี่วันนะผมขึ้นไปทำข่าวไงเพราะว่าเราขับรถพูดนะเราวิ่งรถข่าวใช่ไหม
โอ้โห เออ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นผู้น่าสงสารนะผู้เสียหายใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็มีเครื่องรางของขลังก็คือเหรียญพญาครุฑเหรียญพญาครุฑปี17นะที่มีหมอท่านหนึ่งที่ชอบเอาไว้ไปปราบผีปราบอะไรที่ตอกต้นมะขามอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็คิดว่าอาจจะปกป้องคุ้มครองแกได้ช่วงนั้นแบบเป็นห่วงมากเป็นห่วงมาก
เออ
เป็นห่วงมากแล้วทีนี้การเป็นห่วง